เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ถ้ามีคนมาพูดกับเราว่าเราทุกคนเป็นตัวการทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเราอาจจะงงๆนะคะเอ๊ะเราทำอะไรลงไปหรอคิดไม่ออกจริงๆแล้วก็คือเราต้องกินต้องบริโภคของทุกวันนะคะ แต่ละคนก็จะมีของเหลือใช้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารเศษใบไม้ใบหญ้ากระดาษแก้วพลาสติกขยะเปียกขยะแห้งทิ้งกันคนละชิ้นสองชิ้นรวมกันกลายเป็นขยะกองโตค่ะ กรมควบคุมมลพิษกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า ประเทศไทยของเรา เกิดขยะขึ้นวันเดียวนะคะ สี่หมื่น ตันหรือประมาณ สี่สิบ ล้านกิโลกรัม ใหญ่ขนาดไหนเยอะขนาดไหนต้องจินตนาการเอาค่ะ ลำพังแค่การพยายามแยกขยะให้มันเกิดการย่อยสลายไม่ทำลายโลกก็หนักพอแล้วแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกว่าขยะที่ไปกองกองนั้น เกิดมลพิษขึ้นมีปัญหากระทบกับชาวบ้านและเด็กๆวันนี้เห็นปัญหาที่เป็นรูปธรรมชัดเลยค่ะที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงจังหวัดมหาสารคามเด็กๆถึงขั้นต้องอพยพค่ะย้ายโรงเรียนหนีกองขยะ ปัญหาเป็นอย่างไรเอิร์ธจะเล่าให้ฟังค่ะ
ขอบคุณครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลอุทัยดา อยู่ป สาม บ้านของผมขายไข่ปิ้งขั้นตอนแรกเราต้องเจาะรูหม้องนี้แล้วเราสั่นไข่ออก แล้วเราก็ต้องเอาเครื่องปรุงมาใส่ครับ ใส่เราก็ต้องเทเข้า รูเก่าครับ แล้วเราเอาไปนึ่งเอามาย่างขายครับ
เสียบตรงๆด้านลูก เสียบตรง
คันเราขายเราขายลูกละสี่ครับ ไปคันเราขายเป็นไม้เราขายไม้ละสิบครับ คนในหมู่บ้านหรือคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาครับ มาจอดซื้อครับ
อยู่ซื้อ เอาสองไม้
รายได้เสริมครับ พอได้อยู่ได้กินได้ซื้อขนมให้ผมไปโรงเรียนครับ
ตึกยังดีๆอยู่เลยอะเนี่ยเสียดายเนาะ
เหม็นจนกินข้าวบ่ได้เลยครับ
และที่มันเหม็นๆคือมันมาจากตรงนี้เหรอครับ
มาจากตรงนี้กับตรงนู้นครับ
ฝนตกหนักอย่างนี้ทุกวันบอกค่ะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนบ้านหนองปลิง กลายเป็นโรงเรียนร้าง ทั้งที่อาคารหลังใหม่เพิ่งสร้างเสร็จ ครูและนักเรียนตัดสินใจอพยพหนีปัญหามลพิษจากกลิ่นขยะ ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณ สามร้อย เมตร เอิร์ธ
ห้องสมุดครับ
เด็กชายมงคลอุทัยดา อยู่ชั้นป สาม รับรู้
ครับ
และเผชิญกับปัญหานี้เช่นเดียวกับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลิงอีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน
หนึ่ง สอง สามเป็นห้องสมุดครับ
อ๋อสามนี่เป็นห้องสมุดและนั่นก็เป็นของปหนึ่ง
ครับ ครับ
ตึกยังดีๆอยู่เลยอะเนี่ยเสียดายเนาะ
ครับ
ย้ายกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับ โรงเรียนของผมใบไม้รก เพราะมันร่วงจากต้นลงมาครับ
อืมอ้าวปกติเห็นปกติเป็นโรงเรียนก็ต้องสะอาดสะอ้าน แต่นี่ไม่มีคนอยู่เด็กๆไม่อยู่มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ครับ
มันก็เหม็นมาโดนหลายปีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าเอาละเทอมนี้เราจะต้องย้ายหนีแล้วเป็นเพ่ออย่างคะ
เหม็นจนกินข้าวบ่ได้เลยครับ
เหรอกินข้าวบ่ลงเลย
ครับ
มันเป็นยังไงอีก
แมงวันมันหลายเวลาเรากินข้าวครับ
อืม
กินข้าวยามมื้อเว็นแมงวันก็บินมาครับ มาจับแนวกินเรากินแล้วท้องมันก็เสียครับ
อืม
บางคนก็เวียนหัวครับ บางคนก็คอแห้ง
ข้อแห้งก็กินน้ำ
กินแล้วพอเรามาเล่นมันก็คอแห้งคือเก่าล่ะครับ
เรียนซ้ำใดอันเวลาเรียนหนังสือเด็กๆต้องเฮ็ดยังไงล่ะคะ
เฮ็ดแบบนี้ครับ เอามือขวาเขียนหนังสือไปเลยครับ
แล้วรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องอยู่ครับ
กองขยะมันใหญ่ขนาดไหนคะที่ว่ามันสร้างปัญหาขนาดนี้เนี่ย
ใหญ่กว่าโรงเรียนเลยครับ
ขนาดใหญ่กว่าโรงเรียนหมายถึงความกว้างหรือความสูงของมันล่ะคะ
ทั้งกว้างทั้งสูงครับ
ทั้งกว้างทั้งสูงใหญ่กว่าโรงเรียนมิน่าโรงเรียนเลยแพ้ต้องหนีไปเลยใช่ไหมคะว่าแต่กองขยะมันอยู่ตรงไหน
ครับ
เริ่มได้กลิ่นตุยๆแล้วเหมือนกัน กองขยะอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ทางนู้นครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคาม ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนองปลิงไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ซื้อที่ดินบริเวณนี้ไว้สำหรับกำจัดขยะจากเขตเทศบาล วันละประมาณ สามสิบ ตัน สามสิบ ตันทุกวัน เป็นเวลานับสิบสิบปีมาแล้ว ก็เลยกองใหญ่เป็นภูเขาอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ และที่มันเหม็นๆคือมันมาจากตรงนี้เหรอครับ หรือมาจากตรงไหน
ครับ มาจากตรงนี้กับตรงนู้นครับแต่ร่นนี่มันเป็นพื้นดินซื่อๆครับบ่ได้ขยะอยู่พุ่นเพิ่นบ่มีหม้องเอามาถิ่มครับ
อืม
เพิ่นเลยว่าสิหาหม้องถิ่มเพิ่นเลยเห็นหม้องนี้มันกว้างไงครับเพิ่นเลยเอามาถิ่มหม้องนี้ครับ
อืม
มันเลยเป็นกองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
อืมจากกี่ปีมาแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมเห็นเลยครับ
ก่อนหน้านี้ขยะก็ส่งกลิ่นรบกวนอยู่แล้วค่ะ บางส่วนถูกเผาทิ้ง แต่ว่าส่วนใหญ่ถูกกองไว้เฉยๆ ต่อมาเมื่อปลายปีที่แล้ว เทศบาลเมืองมหาสารคาม มีโครงการกำจัดขยะด้วยวิธีการฝังกลบ ซึ่งกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เสนอว่าเป็นวิธีการกำจัดขยะที่ถูกหลักสุขาภิบาล และเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ค่ะ การฝังกลบต้องขุดบ่อขนาดใหญ่ และจัดการพลิกรื้อขยะทั้งหมดเพื่อย้ายลงไปในบ่อ ช่วงขนย้ายขยะ ซึ่งหมักหมมมานานแสนนานนี่แหละค่ะทำให้เกิดกลิ่นตลบอบอวนจนกลายเป็นมลพิษขั้นรุนแรง ทางเทศบาลยืนยันว่าปัญหาจะหมดไปหลังจากโครงการก่อสร้างทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในปีนี้ แต่เอิร์ธบอกว่า รอให้ถึงวันนั้นคงจะไม่ไหว ย้ายหนีดีกว่าค่ะ โรงเรียนใหม่ห่างจากที่เก่า สองกิโลเมตรครึ่งค่ะ จากเคยนั่งเรียนในตึกอาคารมาตรฐาน ถึงตอนนี้เด็กๆมีเพียงเพิงสังกะสีไม้อัดชั่วคราว สี่หลัง ซึ่งพ่อแม่ลุงป้าน้าอามาช่วยกันสร้างให้ค่ะ มาอยู่ที่นี่ปัญหาเรื่องกลิ่นหมดไป แต่ก็มีปัญหาอื่น
ชั้นนี้ครับ
ตามมามากมาย เอิร์ธบอกว่าแค่เรื่องฝนเรื่องเดียวก็แก้กันไม่ตกแล้วค่ะ
ครับ
เอ๊ะละอาคารเฮียนมันสิรั่วบ่น้ออะ
ไหนว่าครับ ครูครับห้องผม
ตาลปูน
สวัสดีครับ
เสียงดังคุยกันไม่
สายฝนสาดสังกะสีส่งเสียงรบกวนการสอน อยู่โรงเรียนเก่า คอแห้งเพราะขยะ พอมาอยู่ที่นี่ คอแหบเพราะสู้เสียงฝน เอิร์ธบอกว่าไปคุยกันนอกห้องเรียนดีกว่า สักครู่นะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ปิดไหมคะ แล้วประตูเข้าอยู่ทางไหนคะ ที่เกิดขึ้นที่มีกองขยะกองใหญ่มากแล้วเด็กๆก็อยู่ไม่ได้ต้องย้ายมาเนี่ย จริงๆมัน มีวิธีแก้ปัญหาแบบอื่นไหม ที่น้องเอิร์ธคิดอะ
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
เสด็จพี่
อาคารชั่วคราวมุงสังกะสีสี่หลัง แบ่งให้อนุบาลหลังหนึ่ง อีกสามหลังกั้นแบ่งครึ่งเป็นหกชั้นเรียนสำหรับป หนึ่ง ถึงป หก ส่วนนี้คือโรงอาหารค่ะ ก่อสร้างกางเต็นท์อย่างง่ายที่สุดโดยฝีมือชาวบ้าน ซึ่งมองดูปัญหาที่ลูกหลานต้องเผชิญหน้าด้วยความเป็นห่วง
พ่อของผม มาซอยมุงสังกะสี มาซอยแอ้มข้างโรงเรียนครับ
และเด็กน้อยมาเฮ็ดหยังค่ะ
มาลกหญ้าครับ
ถอนหญ้า
ครับ
หยังอีก
มาซอยถางหญ้า
ถางหญ้า
จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ครับ
ถอนหญ้าจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ โรงเรียนหลังใหม่นี่มันมีปัญหายังไดพ้องค่ะ
เวลาเราเรียนฝนก็ต้องย้อยลงมาใส่เรา
อืม
เราก็หนาวเลยครับ ยามร้อน เราก็สิร้อนครับ ยามหนาว เราก็สิหนาวคันเราใส่เสื้อกันหนาวมาเราก็สิพออยู่ครับพออุ่นอยู่ครับ ไฟก็บ่มีแหมครับ บ่มีติดแม่นำห้องน้ำคันเด็กน้อยบ่ บ่พอใช้ ก็เข้าดงครับ เข้าป่า
ทางใด
ทางพู้นครับ น้ำก็บ่มีครับ
น้ำกินเอามาจากใด มาจากไหน
เอามา เวลาฝนตกครับคันฝนบ่ตกครูก็สิเอามา
แล้วครูเอามายังไงอะเอาใส่อะไรมา
เอาใส่รถครับ
โรงเรียนบ้านหนองปลิงแห่งใหม่นี้ สร้างขึ้นบนพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านหนองปลิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูทำอาหารครับ
โดยการประสานงานของอาจารย์ใหญ่
ลอดช่อง ลอดช่องลอดช่องของหวาน
อาจารย์เก่งตลาดธานีค่ะ
ของหวานลอดช่อง อืม
ตอนนี้สิ่งที่คิดว่าคุณครู อาจอาจจะพอพ้นระยะช่วงปรับตัวไปแล้วเนี่ยคุณครูคิดว่าโรงเรียนต้องการอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
เกี่ยวกับอาคารนะครับ อาคารทีนี้ทางโรงเรียนก็จะเคยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แต่ว่า ทางหน่วยเหนือท่านตอบมาว่าท่านก็ประสานงานอยู่ยังไม่ยังไม่ตกลงเรื่องงบประมาณนะครับพึ่งตัวเองไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่มาจากที่ไหนมั่งอะคะ
เดี๋ยวนี้ ช่วยเหลือขั้นพื้นฐานอันดับแรกก็มาจากชาวบ้านผู้ปกครองชาวบ้านมาช่วยบริจาคแรงงานแล้วก็วัสดุสิ่งของแล้วก็อบตในพื้นที่ด้วยนะครับอบตน้องเก่งนี่แหละ นอกจากนั้นก็ยังมีทางเทศบาล เขาเขาก็ให้รถมาปรับพื้นที่รถเกรดรถแมคโครเข้าใหม่
เด็กๆย้ายมาอย่างนี้อย่างน้อยก็มีความสุขขึ้นละเมื่อเทียบกับเดิม
ครับความสุข บรรยากาศก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
เกิดความไม่สะดวกหลายๆอย่างในโรงเรียนแห่งใหม่ ทั้งอาคาร น้ำไฟ สนามเด็กเล่น ตลอดจนการเรียนการสอนที่ยังไม่คล่องตัวดีนัก แต่ปัญหาทั้งหมดนี้ เด็กๆสามารถปรับตัว และช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นมาได้ทีละน้อย สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและเป็นสุข คืออยู่พ้นรัศมีอันตรายของกลิ่นขยะ สุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายหายห่วง ช่วยให้เด็กๆมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นค่ะ
แม้นฝน ตกกระหน่ำ แต่ลำบาก ยังยิ้มสู้ ให้โลกรู้ ว่าเรา ไม่ยอมแพ้ ที่แห่งนี้โรงเรียนหลังนี้ เท่าที่มีจะช่วยกัน สร้าง ขึ้น มาใหม่ หลังฝนซา หวังว่า อากาศคงดี ความขัดแย้ง ผ่านมาถึง ภาพนี้หรือ คือความจริง หวังว่าคนคงหัน มาสนใจ แก้ปัญหา ให้โลกเด็กๆน่าอยู่กว่าเดิม
ตกลงว่าโรงเรียนเก่ากับโรงเรียนใหม่ โรงเรียนไหนมีอิหยังดีอิหยังเป็นข้อบดีนั่น
โรงเรียนเก่าครับ ผมก็คิดฮอดห้องที่เจ้าของเรียนอยู่ครับ
ห้องเรียนที่หนูเรียนประจำ
ครับ
อืม
อยู่ดีๆก็ได้จากมาครับ
ที่เกิดขึ้นที่มีกองขยะกองใหญ่มากแล้วเด็กๆก็อยู่ไม่ได้ต้องย้ายมาเนี่ย จริงๆมัน มีวิธีแก้ปัญหาแบบอื่นไหม ที่น้องเอิร์ธคิดอะ เฮ็ดยังไงดีค่ะ
มีครับ แยกกันออกไปครับ
อ่าขั้นตอนแรกแยกออกไปแยกยังไงค่ะ
เนี่ย ครับ เราต้องเอา เอาของที่มัน หมู่ดีๆเราต้องแยกมาไว้ทางหนึ่งครับ
อืม
หมู่ที่บ่ดีเราต้องแยกออกไปไว้ทางหนึ่งครับ
อืม ของที่สามารถเอาไปใช้ได้ใหม่ก็เอากลับไปใช้ได้
ครับ
ของที่ใช้ไม่ได้แล้วก็เอาไปทิ้ง
ครับ
อืม ขยะมันก็คงจะกองเล็กลงนะ
ครับ
คนก็จะเดือดร้อนน้อยลง อืม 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 เอ๊ะ ไปบอกเทศบาลเขาดีไหม บอกยังไงดี
ดีครับ
ไปบอกเขาว่ายังไง
บอกว่า อย่าเอาขยะมาทิ้งอยู่หลายครับ
เออ
บ้านเมืองเรา มันมันบ่เจริญดอก
ยังไม่รู้ว่าโครงการก่อสร้างระบบฝังกลบของเทศบาลเมืองมหาสารคามจะเสร็จสิ้นเมื่อใด และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของบ้านหนองปลิงอีกหรือไม่ ถ้าปัญหายังเรื้อรัง ทางโรงเรียนก็คงต้องหาทุนมาสร้างอาคารถาวรหลังใหม่ แต่ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี ภายในเวลาไม่นานนัก เอิร์ธกับเพื่อนๆ คงได้ย้ายกลับไปโรงเรียนเก่าที่รักและผูกพันอีกครั้ง ปัญหาการจัดการขยะไม่ได้มีเฉพาะที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงจังหวัดมหาสารคามเท่านั้นนะคะ ปัญหาอย่างที่เราเห็นเกิดขึ้นทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกประเทศทั่วโลก สำหรับเราทุกคนลงมือช่วยเหลือโลกของเราได้ตั้งแต่บัดนี้ก็คือ คิดก่อนซื้อค่ะ คิดก่อนใช้ แล้วก็คิดก่อนทิ้ง ว่าสิ่งที่เราได้ใช้ไปนั้นคุ้มค่าหรือยัง พยายามทำให้เกิดขยะน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้บรรดาขยะเหล่านี้จะได้ไม่เป็นกองโตแล้วก็สร้างปัญหาเหมือนอย่างที่เราได้เห็นที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงนะคะ สำหรับช่วงอย่างนี้สิหารสองวันนี้จะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนปรีดาวิทย์ค่ะ ไปดูสิคะว่าโรงเรียนหนึ่งในโครงการรุ่งอรุณนั้นเขาทำอย่างไรกับการใช้ขยะให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ช่วงอย่างนี้สิหารสอง สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
เศษขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้มีพลังงานปริมาณมหาศาลซ่อนอยู่ เพราะกว่าเราจะได้วัสดุต่างๆมาต้องใช้พลังงาน สารสังเคราะห์ สารเคมี และทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก สุดท้ายก็กลายเป็นภูเขาขยะ สร้างปัญหามลภาวะอยู่ทั่วโลก คุณครูและนักเรียนโรงเรียนปรีดาวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ช่วยกันคิดหาวิธีการนำเศษขยะกลับมาใช้ซ้ำ ด้วยการดัดแปลงเป็นสื่อการสอน พี่ๆช่วยกันประดิษฐ์ให้รุ่นน้องใช้ค่ะ
นี่คือช้อนไอศกรีมที่พี่เก็บมาให้น้องๆเล่น นี่มันเป็นสื่อการผสมคำ อย่างเช่นตัวนี้พอโองอโพง
พโองอพง
แบ่งบางส่วนไว้ให้น้องอนุบาลใช้เป็นสื่อหัดแยกสี ส่วนไม้ไอศกรีมใช้ได้ทั้งชุดสุดคูณ ไม้ผสมคำ ไม้ตัวโน้ต ไม้คำศัพท์ และใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์
นี่คือสื่อที่เราทำมาจากถ้วยไอศกรีม เราอาจจะนำมาเขียนในรูปของการแจกรูปคำ
ทั้งหมดนี้ทำจากกล่องใส่ช็อกค่ะ
นี่คือปฏิทินตั้งโต๊ะที่เราไม่ใช้แล้ว เรานำมาทำสื่อได้ในทุกๆวิชา
ยังมีเศษวัสดุอีกหลายชนิดที่เรานำมาดัดแปลงเป็นสื่อการสอนและของใช้ต่างๆได้ ช่วยลดการใช้พลังงานลดภูเขาขยะและค่าใช้จ่าย แต่ได้งานหลายต่อ หารสองอย่างนี้ได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กิจกรรมท้ายรายการที่เด็กๆชอบกันมากเลยนะคะในระยะนี้ก็คือกิจกรรมจากใจดวงน้อยถึงคุณลุงตะวันค่ะวันนี้มีใจดวงเล็กๆดวงหนึ่งอยากจะพูดกับคุณลุงตะวันค่ะ
ผมอยากจะถามว่าพระอาทิตย์ทำไมถึงตกขอบฟ้าช้าจริงๆ เพราะเด็กๆเขาบอกว่าอยากเล่นกลางกลางสนาม จะได้ไม่ร้อน
ผมอยากขอบคุณคุณลุงพระอาทิตย์มาก ที่ทำให้ผมรู้ เวลาก็คนอยู่เขาไม่มีนาฬิกาเขาต้องดู ดูพระอาทิตย์ครับ
และตัวอย่างจดหมายประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ จดหมายของเด็กชายสรันฝายรีจากจังหวัดชลบุรีค่ะบอกมาว่าที่บ้านมุงหลังคาสังกะสีเวลาแสงมหัศจรรย์ของคุณลุงส่องลงมาน้ำในกระเพาะแทบจะเดือดอยากให้คุณลุงเมตตาช่วยขยับร่างกายอันใหญ่โตออกไปอีกสักนิด กิติยาพรใจคำจากเชียงรายอยากให้คุณลุงเล่าเรื่องตอนไปให้แสงสว่างที่ประเทศต่างๆในยุโรปว่าเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า เด็กชายอดิศักดิ์ดวงประเพงจังหวัดมหาสารคามเคยตะโกนถามคุณลุงตั้งหลายครั้งว่าทำไมมนุษย์ถึงมีความเห็นแก่ตัวมากเหลือเกินแต่ก็ไม่มีเสียงตอบใครอยากจะเขียนมาเขียนมาได้ค่ะแต่จะต้องส่งมาก่อนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ รางวัลถ้าหากว่าเป็นจดหมายฉบับที่ถูกใจพี่ๆจะพิจารณามีทั้งหมดสิบห้ารางวัลด้วยกันเป็นทุนการศึกษาทุนละ หนึ่งพัน บาทจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและมีรางวัลชมเชยด้วยค่ะรางวัลชมเชยเป็นเทปเพลงที่เคยออกในรายการทุ่งแสงตะวันอีกสิบห้ารางวัลด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาขยะแล้วสัปดาห์หน้ามาดูวิธีการจัดการขยะอย่างได้ผลและน่าสนใจมากเลยค่ะ นั่นก็คือธนาคารขยะที่ชุมชนวัดกลางเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาแยกกันเก็บหมดเลยค่ะ แทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ
มีเก้าร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ เก้าร้อยสี่สิบหกบาท